สวัสดีครับท่านที่เข้ามารับชมนะครับผมครูพรเทพพัดเปลี่ยน จากโรงเรียนฝึกอาชีพกรุงเทพมหานครหลวงพ่อทวีศักดิ์ สำหรับวิดีโอคลิปนี้นะครับครูก็จะนำท่านที่ชอบศึกษาหาความรู้เพื่อจะนำความรู้ที่ได้รับ ไปใช้ในการบำรุงดูแลรักษาซ่อมแซมแก้ไข หรือว่าจะลองฝึกหัดเปลี่ยนอะไหล่รถจักรยานยนต์ในเบื้องต้นด้วยตัวของท่านเองนะครับ ก็มารับชมขั้นตอนในการถอดเปลี่ยนสวิตช์กุญแจนะครับหรือถ้าเรียกตามศัพท์ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า main switch สวิตช์กุญแจหลัก ของรถจักรยานยนต์คาวาซากิ GTO หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เดี๋ยวครูขออนุญาตไปนั่งอยู่ทางด้านหน้ารถนะให้พี่ปุ้ยดูกล้องให้นะครับ เวลาครูเนี่ยนะครับได้ดูแล service หรือให้บริการรถกับชาวบ้านหรือประชาชนเนี่ย นะจากจุดหนึ่งที่เขามีปัญหามาทีแรก พอเวลาครูเนี่ยนักศึกษาครูเนี่ยเราช่วยกันแก้ไขให้ได้ไปแล้วเนี่ยตรงจุดนั้นดีแล้ว ก็จะเจอปัญหาต่ออันนี้คือครูไม่ได้ว่าเจ้าของรถคันนี้นะนี่แค่ยกตัวอย่างเฉยๆไอ้นั่นอีกนิดนึงไอ้นี่อีกหน่อยนึงประมาณเนี่ยจะให้แก้ตรงนั้นตรงนี้ต่อไปเรื่อยๆซึ่งรถคันนี้ จากรถที่ทำมารถมีห้าเกียร์ครูขอทวนนะครับแล้วไปผ่าเครื่องมาสามหรือสี่รอบก็ยังเข้าได้แค่เกียร์เดียว ครูก็มาทำการแก้ไขให้จนตอนเนี้ยเครื่องยนต์สตาร์ทติดได้ง่าย เดินเบาได้นะ auto lube จ่ายทำงานตามปกติจอดรถทิ้งไว้ไม่มีน้ำมันหยดยกเว้นตรงประเก็นคอท่อนะครับนั่นคือ ทู ที เก่าค้างท่อเพราะว่าเราไม่ได้เปลี่ยนประเก็นคอท่อกลางให้เขานะติดง่ายเดินเบาได้อะไรพวกเนี้ยนะครับ แล้วก็เจอปัญหาคันหนึ่งของรถคันนี้ตั้งแต่วันแรกก็คือว่า เปิดสวิตช์กุญแจไปที่ on ดึงลูกกุญแจออกได้แล้วก็เอาลูกกุญแจของรถยี่ห้ออื่นรุ่นอื่นทำไมครับมาใส่เปิดปิดได้
มาใส่
สวิตช์ดับเครื่องฉุกเฉินตัวเนี้ยภาษาอังกฤษเรียกว่า engine stop ใช้งานไม่ได้นะแต่ครูไม่ได้บอกว่ามันเสียนะแต่มันใช้งานดับเครื่องไม่ได้อะไรเนี้ย ก็หลังจากทำเครื่องเสร็จดีเรียบร้อยนะเราก็จะต้องทำงานต่อถูกไหมฮะให้รถคันเนี้ยเปิดปิดสวิตช์แจได้ ก็เมื่อวานครูครูจะทำคลิปตั้งแต่เมื่อวานแล้ว แล้วเจอปัญหา นี่นะฮะ
แก
อ่า นี่นี่คือสวิตช์กุญแจใหม่เลยนะครับแต่เป็นของเทียบ ครูก็จะมาอธิบายบอกว่าสวิตช์กุญแจที่ดีเนี่ยนะเวลาเราบิดไป on เนี่ยมันต้องดึงตัวลูกไม่ออก แล้วเวลาเราเปลี่ยนสวิตช์กุญแจเสร็จเนี่ยเราจะต้องตรวจสอบด้วยว่าเวลาเราล็อกคอเนี่ยไอเดือยล็อกตัวเนี้ย มันไปล็อกกับแผงคอแผงแฮนด์จริงไหมเมื่อวานทำกับพี่ปุ้ย พอครูอธิบายเสร็จครูจะบิดสวิตช์กุญแจ ให้ไอเดือยตัวเนี้ยมันแสดงว่ามันล็อกคอได้แค่ครูบิดกดแล้วบิดเนี่ยกุญแจแม่งหลุดมาเป็นชิ้นๆอย่างนี้หมดเลยเนี่ย
เป็นพวงเลย
เนี่ย
หลุดมาทั้งอันเลย
ครูก็ไม่ได้แขนใหญ่ไม่ได้ไปเล่นเวทที่ไหนก็บิดปกติแม่งหลุดพังคามือเลย ทีนี้ท่านผู้ชมก็ลองคิดดูว่า ถ้าในกรณีอย่างเนี้ยครูเนี่ยไปซื้อมาด้วยเงินของครูก่อน แล้วครูก็มาเปิดปิดเปลี่ยนให้ท่านเนี่ยแล้วมันพัง พอมันพังเนี่ยไปร้านบางร้านเนี่ยคือเขารับคืนนะเขาไปส่งเซลล์เขาเคลมได้แต่บางร้านคือพังแล้วพังเลย สมมติสมมติครูซื้อมาสองร้อย แล้วครูทำรถให้ท่านฟรีด้วย ครูกลับต้องทำไมครับ
จ่ายตังค์ซื้อของ
เสียตังเองสองร้อย แล้วเมื่อวานจะเสร็จอยู่แล้วนะครับเนี่ยจะมาบิดตรงนี้ให้ดูเนี่ยครูก็เลยไม่ได้อัปโหลดคลิปลงไปในเมื่อคืนวันจันทร์ พอเช้าเนี่ยก็เลยให้พี่ปุ้ยไปซื้อตัวใหม่มานะฮะ แต่คนละยี่ห้อนะ ยี่ห้อสวิตช์นะแต่ยี่ห้อรถต้องเป็นยี่ห้อนี้อ่ะครูอธิบายอย่างนี้นะครับถ้าสวิตช์กุญแจมันดี เราเสียบนี่ off เห็นไหมพี่ปุ้ย เห็นนะ
เห็นยัง
อ่า off นะแล้วครูบิด on มันจะต้องทำไมครับ
ดึงออก
ดึงตัวลูกไม่ออก บิด off ดึงออกแล้วถ้าจาก off เนี่ยแล้วครูกดแล้วบิดซ้ายนี่จะเห็นเดือยหรือสลักตัวนี้ทำไมครับ
อาจารย์ ขยายหน่อย
อ่าล็อกคอได้
โอเคครับ เห็นละ
อ่า
เลยขึ้นได้ลงได้
ประมาณอย่างนี้นะนี่ประมาณอย่างนี้เออ
ครับ
เมื่อวานอีกนิดเดียวจะจบคลิปครูเลยอ่ะเดี๋ยวทำใหม่กันแล้วกัน โอเคนะอ่ะ
อันนี้ใช้ได้ ตัวนี้ใช้ได้
ทีนี้เรามาดูว่า ถ้าในกรณีมันเป็นรถของเราเนี่ย แล้วรถของเราตอนนี้เราทำเครื่องยนต์สมบูรณ์ดีแล้ว แล้วถ้าเกิดเราไปจอดข้างนอกเกิดมีออเดอร์ <laughs> สมมติมีออเดอร์มาเขาอยากจะได้ GTO เนี่ยเอาไปบิวใหม่ทำเป็นรถทรงเลโทร นะแล้ว มีใครไม่รู้เอาลูกกุญแจอะไรมาไขไขแล้วก็รถเราไปเนี่ยไปแยกอะไรขายเนี่ยเสียดายไหมครับ
เสียดาย
เสียดายสวิตช์กุญแจแค่เท่าไหร่ครับสองร้อย ถูกไหมครับซื้อมาเปลี่ยนสินะฮะ แล้วบางคนคือครูทำคลิปอย่างนี้ให้ดูโอ้ย รถอย่างนี้ใครเขาขับกันครูต้องบอกว่าท่านนะออกจากกะลามาบ้าง ขับรถไปตามท้องถนนเนี่ยครูมาทำงานที่หนองแขมขับรถกลับบ้านตรง บี ที เอส บางหว่าเนี่ย บางบางแยกบางไฟแดงครูติดไฟแดงรออยู่เนี่ย
เห็นอยู่เลย
ครูยังเห็น GTO เนี่ยจอดอยู่ข้างหน้าข้างๆพ่นควันป้อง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 ควันตลบแยกยังเห็นมีขับอยู่บ่อยๆไป
อืม
นะฮะคุณรวยคุณก็ขับรถรุ่นใหม่ไปคนที่เขาไม่รวยเขาอนุรักษ์ก็มีถูกไหมครับ
ใช่
เกิดเขามีรถยี่ห้อนี้รุ่นนี้อยู่แล้วสวิตช์กุญแจเขาพังครูก็แค่มาทำคลิปให้ความรู้เพื่อให้เขาเนี่ยได้ไปทำไมครับไปดูแลไปเปลี่ยนอะไหล่รถเขาเอง คุณขับรถรุ่นใหม่อยู่คุณไม่ได้ใช้รถรุ่นนี้คุณก็แค่เลื่อนผ่านนะไม่ต้องมาบอกว่าโอ้รถโบราณมาทำให้ดูคนใช้อยู่เขาก็มี อ่ะเคลียร์ ทีนี้มาดูครับเดี๋ยวครูขออนุญาต อ่ะ เนี่ยอันนี้คือสวิตช์กุญแจดั้งเดิมของเขานี่นะครับอันนี้ off off มันก็ต้องดึงตัวลูกออกได้อยู่แล้วใช่ไหมครับอ่านี่เสียบบิดขวา on เห็นไหมครับเนี่ย แล้วทำไมฮะขี่ขี่ไปมันกระเด้งกระดอนมันหลุดได้ก็ต้องทำไมครับ
เอาเชือกมัด
เอาเชือกเอาด้ายมามัดใช่เปล่าแล้วเกิดวันหนึ่งเนี่ยปัดไปปัดมาไปสะดุดใช่ไหมครับอาจจะล้มเกิดอุบัติเหตุได้ ก็เปลี่ยนใหม่ไปซะอ่า ทีนี้เปลี่ยนทำอย่างไรอ่ะครูจะมอบหน้าที่ตากล้องให้พี่ปุ้ย เดี๋ยวครูขออนุญาตเก็บขาตั้งกล้องนะครับช่วงนี้จะสั่นๆนิดนึง อ่าอย่าเพิ่งว่ากันนะครับ สักครู่นะอีกขาหนึ่งนะครับอีกขาหนึ่งเสร็จแล้วครับ อ่ะ อยู่ตรงตำแหน่งนี้
ครับ
ทีนี้ในการเปลี่ยนเนี่ยนะครับเราก็จะเริ่มจากตรงนี้นะครับ ให้เราถอดฝาครอบเลนไฟหน้าออกหรือโคมไฟหน้าตัวเนี้ย ซึ่งในรถคันนี้ อันเนี้ยเลนไฟหน้าของเขาเนี่ย ยังเป็นกระจกอยู่นะครับเป็นกระจกเป็นแก้ว
หนักอยู่
อ่าหนักอึ้งเลยเพราะนั้นเวลาเกิดอุบัติเหตุแตกเนี่ยบาดบาดเจ็บได้นะครับอ่าถอดยังไงครับเขาก็จะมีอะไรครับมีสกรูยึดอยู่สองตัวตรงนี้นี่อยู่ทางด้านข้าง
สกุ
อันนี้ก็คือใช้ไขควงแฉกคลาย ส่วนถ้าเกิดรถของท่านเขาไปแปลงมาใช้เป็นน็อตเบอร์แปดเบอร์สิบก็ว่าไปตามหน้างานอันนี้เป็นเบอร์แปดก็คลาย พอคลายเสร็จเราก็ทำไมครับดึงโคมดึงเลนออกมา แล้วเราจะเจอขั้วอันนี้ขั้วเขาก็แปลงมาแล้วนะครับเนี่ยขั้ว เราก็ทำไมครับปลดขั้วไฟหน้าไฟต่ำไฟสูงออกปลด ได้มาอย่างนี้นะอ่ะ เสร็จแล้วเมื่อวานครูก็มาดูครับว่าทำไมรถคันเนี้ย สวิตช์ดับเครื่องฉุกเฉินมันถึงใช้งานไม่ได้นี่คือสายดับเครื่องฉุกเฉินนี่ เจ้าของหรือร้านเก่าเนี่ยเขาถอดมา อันนี้เป็นขั้วกลมตัวผู้ เขาถอดทิ้งไว้อย่างนี้เขาไม่ได้เสียบสาย ส่วนอีกฝั่งหนึ่งนะเมื่อวาน
มันเปื่อยอยู่
นะนะเมื่อวานนะครับ
อันนั้นแหละอาจารย์
เนี่ย อันเนี้ยคือสายสีดำคาดขาว เขาตัดทิ้งเลยเขาตัดขั้วทิ้ง ไม่มีขั้วมาแล้วเมื่อวานเนี่ยครูทำคลิปพอมันแก้ไขอะไรไม่ได้เพราะสวิตช์กุญแจมันเจ๊งครูก็เลยให้พี่ปุ้ยเนี่ยเขาทำขั้วให้ใหม่ แล้วมันดับเครื่องได้อย่างไร รถคันนี้ใช้ระบบจุดระเบิดแบบ เอ ซี ซี ดี ไอ ชนิดคอยรวมกล่อง มันจะมีสายไฟออกจากขดลวดจุดระเบิดหรือคอยสตาร์ทหรือมัดสตาร์ทที่ช่างเขาเรียกอ่ะออกมาเป็นสายเส้นสีแดง จากนั้นพอมันมาผ่านปลั๊กเสียบตรงเนี้ย สีแดงเนี่ยมันจะกลายเป็นสีดำคาดขาว โดยสายสีดำคาดขาวเนี่ยมันจะแยกออกเป็นสามทางทางที่หนึ่งคือมาที่คอย ซี ดี ไอ หนึ่งเส้น ทางที่สองคือมาที่ปลั๊กสวิตช์กุญแจอันนี้ อีกหนึ่งเส้นรวมแล้วเป็นสอง
สองละ
แล้วเส้นที่สามก็คือสายเส้นเนี่ยที่ครูไม่รู้ว่าเขาตัดทิ้งไปทำไมเนี่ยเขาตัดทิ้ง เพราะฉะนั้นพอเขาตัดทิ้งปุ๊บไอ้สายที่จะไปสวิตช์ Engine Stop ดับเครื่องฉุกเฉินก็ไม่ได้เสียบ เพราะฉะนั้นเราจะมาดับเครื่องผ่านทาง Engine Stop ตัวนี้ได้ไหมครับ
ไม่ได้แล้ว
ไม่ได้ นะครับก็เมื่อวานก็เลยให้พี่ปุ้ยเนี่ยเขา ทำไมฮะตัดสายไฟใหม่ปอกขั้วเนี่ยย้ำเนี่ยที่โรงเรียนทำเนี่ยสอนนักเรียนคือทำอย่างนี้นี่
ใส่ให้เรียบร้อย
เนี่ยนี่ เป็นขั้วกลมตัวเมียส่วนอันนี้เป็นขั้วกลมตัวผู้
คู่
เดี๋ยวเสร็จแล้วก็ทำไมครับเสียบ
เสียบกลับ
อ่ะครูครับแล้วทำไมมันเป็นสายเส้นเดียวมันดับเครื่องได้ยังไง มันอาศัยตัวเรือนสวิตช์ตัวนี้ลงอะไรครับ
ลงกราว
ลงกราวมีสายมาที่สวิตช์เส้นเดียว พอไปที่ตำแหน่งอะไรครับ off ไฟที่วิ่งมาจากขดลวดจุดระเบิดก็จะทำไมครับ
วิ่งลงกราว
ลงกราวไป เคลียร์นะอ่ะ เสร็จครูก็ทำไมครับถอดปลั๊ก อันนี้เขาไม่มีขั้วล็อกนะแค่เสียบเฉยๆก็ทำไมครับดึงนี่ดึงออกอย่างนี้
ดึงออก
พอดึงออกอย่างนี้เสร็จปุ๊บเดี๋ยวเราจะถอดน็อตยึด อันนี้ครูขออนุญาตเรียกกะโหลกไฟหน้าอันนี้เขามาคือเป็นน็อตหกเหลี่ยม อันนี้คลายไปล่วงหน้าแล้วนะครับเดี๋ยวท่านจะบอกว่าทำไมง่ายจังเลยนะครับ คลายนี่นะ
หนึ่งตัวพร้อม
หกเหลี่ยม มีน็อตบวกอยู่ข้างใน
ครับ
อ่ะฝั่งนี้เหมือนกันนะครับรถคันนี้นะสองข้างอะไหล่ตรงนี้เหมือนกันอยู่ ครูก็คลาย อ่ะเราน็อตจับบวกกันไหมอะไหล่จะได้ไม่กระเด็นหายไปไหน อ่ะ จากนั้น ให้เราดึงกระโหลกไฟหน้าลงมานิดนึงอย่างนี้ นี่นะนี่ดึงกระโหลกไฟหน้าลงมา เสร็จแล้วพื้นที่ตรงนี้จะเปิดโล่งนะครับมันจะมีน็อตยึดอยู่ตรงเนี้ยสองตัว ท่านสังเกตนะรถคันนี้โดนแปลงอะไหล่มาเนี่ยเห็นไหมน็อตที่ยึดระหว่างเนี่ยเรือนไม้กับแผงคอบนเห็นไหมครับ
ยาวเปื้อยเลย
เนี่ยเขาใช้น็อตตัวผู้เนี่ยทะลุไปถึงกึ่งกลางใจกลางโลกเลยเห็นไหมครับ อันนี้เดี๋ยววันเสร็จส่งงานเสร็จคือครูจะมาทำให้มันสวยงามเรียบร้อยเนี่ยน็อตหัวเย็นๆคมๆทั้งนั้นเลย อ่ะ จะทำการถอดครับ ต้องใช้ลูกบล็อกเล็ก อ่ะ ทีนี้ถ้าเกิดครูมาทางเนี้ยมันก็ทำไมครับติดใช่ไหมฮะเนี่ยติดเดี๋ยวไปโดนสายฟงสายไฟอะไรครูขออนุญาตมาทางฝั่งนี้อ่ะ
ติด
อ่ะพี่ปุ้ยตามมาหน่อยหนึ่ง ใช้บล็อกเล็กอันนี้คือครูคลายไว้หน่อยแล้วนะนี่ใช้บล็อกเล็กใส่ไปอย่างนี้แล้วทำการคลาย แล้วเดี๋ยวมาดูนะว่า สองข้างเขาใส่น็อตอะไรมายังไงอ่ะ ขนาดนิ้วมือครูเล็กๆก็ยังลำบากอยู่พอสมควรนะครับ ฝั่งนี้คลายออกมา น็อตเป็นหัวเบอร์สิบเคลียร์นะ ถ้าเป็นรถมาตรฐานอีกฝั่งหนึ่งก็ต้องเป็นน็อตเผ่าพันธุ์เดียวกันใช่ไหมครับ
ใช่จ้ะ
แต่จากที่เมื่อวานครูดูอ่ะมันไม่ใช่อย่างนี้นะครับเดี๋ยวท่านไปดูว่าไอ้ร้านที่ทำก่อนหน้านี้เขาใส่น็อตอะไรมาให้ สักครู่ อ้าวแล้วดอกตอก
ที่กระเด็นกระเด็นเป็นตัวหนึ่งจานอยู่ในนั้นตัวหนึ่ง
ดอกตอกเบอร์สามผมไปไหนอ่ะ
กระเด็นไงจานเมื่อกี้
อ่ะ โอเค
เจอยังจาน
มา
ไปฝั่งนั้น
อ่ะข้ามมาฝั่งนี้ อ่ะทีแรกครูก็เข้าใจว่าฝั่งนี้ก็ต้องเป็นอะไรครับเบอร์สิบ
น็อตเบอร์สิบ
แต่ไม่ใช่ ฝั่งนี้ใช้เป็นสี่แฉก อะไรนะทำรถแบบเนี้ยเขาเรียกว่าอะไรครับ
สห
ผีจับยัด
น็อตสหประ
คือกูเจอน็อตเห็นเกลียวเท่ากันกูไม่สนใจหัวเราหัวจะเบอร์อะไรกูทำไมครับจับยัดใส่ยัดใส่อย่างเดียว แล้วยืนยันนะไม่ใช่ว่าครูกับพี่ปุ้ยมาปักปั๊มมาเอาน็อตมาใส่มาทำคลิปทำคอนเทนต์นะฮะไม่มีไม่มีประโยชน์สำหรับครูไม่อยู่ในหัวคลิปพวกนี้ นะฮะ ทุกอย่างคือดูจากที่หน้างานที่เขาใส่ใส่มาเนี่ยถ้าเป็นฝั่งนู้นนะครูคายไปขนาดเนี้ยน็อตทำไมครับหลุดไปแล้ว ดีเลยนะครับรถคันนี้หลังจากทำเสร็จติดง่ายนะครับเดินเบาได้นะครับ เกียร์บีบคลัตช์คลัตช์ก็นิ่มเข้าเกียร์หาเกียร์ว่างง่ายๆเลยนะครับ อ่ะ เนี่ยท่านดูนะครับ ฝั่งซ้ายหัวเบอร์สิบ ฝั่งขวานี่ไอ้นี่มันน็อตยึดเปลือกน็อตยึดชุดสี แล้วท่านดูความยาวเห็นไหม อันเนี้ยประมาณเท่าไหร่ยี่สิบมิลอันนี้ประมาณยี่สิบห้ามิลผีจับยัดไหมครับแบบนี้
ใช่
โอเคนะ ทีนี้เราทำรถเนี่ยครูทำงานแล้วทำให้มีมาตรฐานครูก็ให้พี่ปุ้ยเนี่ยไปซื้อน็อตมาใหม่สองตัวให้มันเหมือนกันเผ่าพันธุ์เดียวกัน สมมุติซื้อมาตัวละห้าบาทสองตัวสิบบาทแล้วงานมันเรียบร้อยไหมครับมันมีมาตรฐานไปทำร้านอื่นในภายภาคหน้าเขาจะได้ไม่ด่ามาถึงเราถูกไหมเอ้ย
เรียบร้อยขึ้น
รถแม่งเก่าแต่น็อตสองข้างใหม่เอี่ยมหัวเหมือนกันเกลียวยาวเหมือนกัน แต่ถ้าเกิดเนี่ยเราก็ใส่คืนกลับไปตามยถากรรมเขาไปทำร้านอื่นในร้านอื่นก็ด่ามา ไปทำมาจากไหนทำมาจากที่โรงเรียนที่โรงเรียนไม่ได้ทำอย่างนี้แต่เราโดนด่าไปแล้วนะครับ
อืม
ก็มาเอาออกครับ หัวลูกแจออก อ้าววางเสร็จแล้วตรงนี้เราก็ทำไมครับแหวกเปิดสายสักนิดนึง สายคลัตช์สายเบรกสายคันเร่งนี่เราเราเปลี่ยนให้เขาใหม่นะครับเนี่ยแล้วก็ดึงออกมาอย่างนี้ นี่ดึงออกมาอย่างนี้ นี่นะฮะ นี่ on อยู่นะ off บิด on เห็นไหม อ่า หลังจากนั้นเราไปซื้อสวิตช์กุญแจชุดใหม่มาสองร้อยอ้าวเราก็ทำไมครับ เอาสวิตช์กุญแจชุดใหม่ใส่กลับเข้าไปนะครับ เอาตัวลูกมันออกก่อนให้มาสองลูกแล้วเราก็ทำไมครับ
ติดตั้ง
อ่าติดตั้งยัดกลับเข้าไปที่ตำแหน่งเดิมนะครับแหวกสายนิดๆหน่อยๆ พอกลับไปได้เสร็จปุ๊บสายนี้ก็ทำไมครับ
เสียบกลับ
ใส่เข้าไปในชุดกะโหลกไฟหน้าท่านก็ดู อะไรนะครับทิศทางตำแหน่งสายไฟหน่อยใส่แล้วไม่ไปพันไม่ไปม้วนเกะกะ พอยัดใส่เข้าไปได้เสร็จปุ๊บเนี่ยที่ให้พี่ปุ้ยซื้อมาให้เนี่ยสองตัวเนี่ยตัวละสามบาทห้าบาทก็ทำไมครับเอาน็อตใหม่ใส่เนี่ยนะครับถ้าใส่เนี่ย ใช้บล็อกชุดเล็กใส่มันก็จะทำไมครับดูเรียบร้อยสวยงามมีมาตรฐาน ครูก็ถามว่า ถ้าไม่ได้เป็นข้าราชการครูครูออกไปเปิดร้านเอาพี่ปุ้ยไปเป็นช่างไปเป็นลูกน้องที่ร้านเนี่ยแล้วทำแบบเนี้ย ลูกค้าเขาจะหนีเราไหมครับ
ไม่อะ
ครูคิดว่าเขาไม่หนีนะ เขาน่าจะชื่นชมนะครับเออทำงานเรียบร้อยดูดีมีมาตรฐานต่อให้รถแม่งเก่าเก่ากึกทรุดโทรมแค่ไหนจรรยาบรรณที่ดีของช่างเขาก็ยังมีอยู่ ก็จะมีประมาณนี้นะครับนั้นเดี๋ยวครูขออนุญาตหยุดวิดีโอไว้สักครู่หนึ่งเพื่อจะทำการ
ติดตั้ง
ติดตั้งพอติดตั้งเสร็จปุ๊บเดี๋ยวจะมาติดเครื่องดับเครื่องให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับอ่ะหยุดวิดีโอครับ อ่านะครับกลับมารับชมกันต่อนะครับทีนี้นะครับตอนที่ครูประกอบสวิตช์กุญแจกลับเข้าไปเนี่ยนะครับ ก็ถึงทราบสาเหตุว่าทำไมนะครับน็อตยึดตัวแม่สวิตช์กุญแจกับแผงคอฝั่งเนี่ย เขาถึงใช้เป็นน็อตยาวนะครับเพราะว่า เกลียวที่ทำหน้าที่เป็นเกลียวตัวเมียที่แผงคอบนหรือตุ๊กตาแฮนด์ตัวเนี้ยเกลียวมันรูดใช้น็อตตัวที่มีความยาวเกลียวเท่ากับฝั่งซ้ายไม่ได้ นะเขาก็เลยแก้ปัญหาโดยการหาน็อตที่เกลียวมันยาวกว่ามาใส่แต่ครูไม่ได้ใส่น็อตตัวเดิมกลับนะครับคือครูก็ใช้น็อตเป็นหัวเบอร์สิบ นะครับใส่เข้าไปแต่ว่าเกลียวยาวกว่าเดิมนะครับอ่ะตรงนี้จะทึบหน่อยนะฮะก็เป็นว่าตรงเนี้ย เนี่ยนะฮะครูก็ใส่น็อตสามารถยึดตัวแม่สวิตช์กุญแจกับแผงคอบนหรือตุ๊กตาแฮนด์ตรงนี้ได้แน่นหนา นะครับ จากนั้นมาเจอปัญหาครับ นะพอใส่สวิตช์กุญแจเสร็จครูก็มาตรวจสอบครับว่า เวลามันล็อกคอเนี่ยมันล็อกได้ไหมนะเรากดล็อกคอท่านผู้ชมสังเกตนะครับเนี่ย เห็นเดือยไหมฮะ เนี่ยเดือยอยู่ตรงนี้นะนี่ท่านผู้ชมดูตรงนี้นะที่นิ้วครูชี้เนี่ย เดือยมันออกมาได้นะครับแต่เดือยเนี่ย มันไม่มาล็อกกับตรงนี้นะครับ สาเหตุคือ เดือยตัวเนี้ยจะว่ามันสั้นก็คงจะไม่ใช่เพราะมันคือกุญแจมาตรฐาน ไอ้ที่ครูไม่แน่ใจเนี่ยคือตัวแผงคอบนเนี่ย มันตรงรุ่นของมันหรือเปล่านี่คือครูไม่แน่ใจนะครับเขาไปแปลงเอาของ GTO หรือตัวไหนมาใส่หรือเปล่าครูไม่แน่ใจ หรือถ้าเกิดมันตรงรุ่นมันก็อาจจะเกิดจากสวิตช์กุญแจที่เป็นของเทียบ มันไม่ได้มาตรฐานนะฮะเนี่ยนะเห็นไหมมันยื่นออกมาแล้วนะแต่มันล็อกไม่อยู่นะครับแต่มันทำงานนะครับมันทำงาน อ่ะ เห็นไหมมันก็หดได้นะครับอ่าเนี่ย ล็อกมันก็ยื่นออกมานะแต่มันล็อกไม่อยู่ โอเคนะปัญหาที่สองนะครับปัญหาแรกคือน็อตที่แผงคอ รูด ปัญหาที่สองคือล็อกคอไม่ได้ไม่แน่ใจว่าเกิดจากสวิตช์หรือเกิดจากแผงคอ ปัญหาถัดไปครับ นะฮะ อันนี้ คือสายไฟที่มาจากสวิตช์กุญแจชุดใหม่ อันขาวนี่คือปลั๊ก จากสายไฟเมนเก่า นะฮะ จะเห็นว่าสีสายไฟไม่ตรงกัน นะครับอันนี้ขาวกับขาว อันนี้เป็นดำคาดเหลืองอันนี้เป็นน้ำตาล แล้วก็อันนี้ เป็นดำคาดขาวอันนี้เป็นดำคาดขาว อันนี้ดำคาดเหลืองอันนี้เป็นน้ำตาล อันนี้คือครูยังไม่ได้ไปสนใจมันนะครับเดี๋ยวเรามาลองติดเครื่องดูว่าติดเครื่องดับเครื่องได้ไหมถ้าไม่ได้เดี๋ยวค่อยมาแก้ แล้วก็สายเส้นเนี้ยที่บอกไป Engine Stop สวิตช์ดับเครื่องฉุกเฉินก็จัดการเสียบปลั๊กเข้า อ่ะเดี๋ยวจะมอบหน้าที่ตากล้องให้พี่ปุ้ย พี่ปุ้ยล่อน้ำมันตรงนั้นไว้ก่อน
รอดนะ เรียบ
อยู่ตรงนั้นเลยครับ อ่ะ อันนี้สายเดี๋ยวเราค่อยมาเก็บงานให้เขานะครับอ่ะครูออน อันนี้ดึงมาที่ข้างล่างคือมาที่รัน ครูจะทำการติดเครื่อง เดี๋ยวดูนะติดง่ายติดยากอันนี้คันเร่งไม่ได้ใส่นะนี่มีแต่สายนะไม่มีปอกนะครับมาดูว่าติดยากติดง่าย สักครู่ เครื่องยนต์ติดนะทีนี้ครูจะดับทางสวิตช์ ดับได้
ดับได้
อ่ะ on start ติด ที นี่ครูจะดับทาง Engine Stop ดับได้ เท่ากับว่าตอนนี้ทั้ง Main Switch และ Engine Stop
ทำงานได้
สามารถใช้งานได้ทั้งสองระบบ
บบ
แต่จะมีปัญหาตามที่ครูอธิบายคือหนึ่งเกลียวตัวเมียที่แผงแผงคอบนตัวเนี้ยหรือตุ๊กตาแฮนด์เนี่ยนะเขาจะเรียกเนี่ยนะเกลียวรูด
เอวรูด
สอง ล็อกคอเดือยล็อกเข้าไปขัดกับ ตัวเฟรมตัวถังรถไม่ถึง
ไม่ได้
และสามสายไฟที่ปลั๊กสวิตช์กุญแจใหม่ กับปลั๊กสายไฟเมนเก่าสีไม่ตรงช่อง ทีนี้เดี๋ยวเพื่อความสบายใจเดี๋ยวเราจะมาลองกลับดูว่าจะทำให้มันถูกต้องเหมือนกันเป๊ะๆแล้วมันจะติดเครื่องดับเครื่องได้ไหม อ่ะชมอีกทีนึง on run ติดเครื่อง
ติดปกติ
ติดได้อ่ะดับผ่านทางสวิตช์ ดับได้
ได้
on start ดับผ่านเครื่องฉุกเฉิน
ได้
อ่ะดับได้นะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับเอาไว้เป็นแนวทางสำหรับท่านที่ใช้รถยี่ห้อนี้รุ่นนี้อยู่ แล้วสวิตช์กุญแจของท่านมีปัญหาท่านก็ลองเอาไปเป็นแนวทางในการซื้ออะไหล่แล้วก็ลองมาเปลี่ยนเอง เครื่องมือที่ใช้ก็ไม่กี่ชิ้น แต่เดี๋ยวเวลาท่านไปทำงานจริงท่านอาจจะเจอปัญหานอกเหนือจากความคาดหมายก็ได้อย่างที่ครูเจอใช่ไหมครับอันนั้นท่านก็แก้ปัญหาเฉพาะหน้าของท่านไปนะครับก็หวังว่าคงจะได้ความรู้ไปอีกระดับหนึ่งนะ ครูพี่ปุ้ยก็ต้องขอขอบคุณท่านที่ติดตามรับชมคลิปนี้จนจบ ขอบคุณมากเลยนะครับ สวัสดีครับ
ดับเลย